สวัสดีค่ะ วันนี้ต่ายจะมารีวิวนะคะสำหรับน้ำยาอเนกประสงค์นั่นเองนะคะ ชิ้นนี้นะคะเป็นอลูมิเนียมนั่นเองนะคะเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะคะ นี่จะเป็นเหมือนซิงค์ล้างจานละกันนะคะสำหรับ บ้านไหนนะคะที่เจอปัญหาแบบนี้นะคะ ใช้งานไปเรื่อยๆ แล้วมีคราบแบบนี้นะคะ อันนี้ใช้งานได้จริงนะคะ เดี๋ยวต่ายจะลองฉีดโซเน็กให้ดูนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นโซเน็กนั่นเอง นี่จะเป็นน้ำยาอเนกประสงค์ละกันนะคะ ขนาดอยู่ที่ 450 ml นะคะ ตกราคาอยู่ที่กระป๋องละ 85 บาทนะคะ เดี๋ยวต่ายจะลองมารีวิวให้ดูนะคะว่าขัดอลูมิเนียมแล้วจะเงาไหมนะคะคราบพวกนี้จะหายไหมนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลย นี่ฉีดเลยนะคะ ต่ายไม่ตัดต่อวิดีโอนะคะ นี่ฉีดยาวๆ ฉีดแค่นี้นะคะ แล้วก็ต่ายใช้ผ้าสะอาดนะคะ ถู นี่ ถูนะคะ นี่นะคะคราบเมื่อกี้นะคะที่เป็นขี้เกลือนะคะ ออกหมดเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆอีกทีนึงนะคะ นี่ เงานะคะ นี่นะคะ ไม่เป็นคราบแล้วลองมาเปรียบเทียบกับฝั่งนี้ นี่นะคะอันนี้จะเป็นคราบเกลือนะคะ เหมือนจะเป็นแบบเป็นคราบนะคะ ระยะเวลาในการใช้นะคะ ค่อนข้างนานนั่นเองนะคะ แล้วฝั่งนี้นะคะไต่ฉีดแล้วก็เช็ดนะคะ ใช้แค่ผ้าสะอาดเช็ดนั่นเองนะคะ แล้วมาดูอีกฝั่งหนึ่งนี่จะเป็นแบบนี้ ฝั่งนี้เช็ดแล้ว แล้วก็ฝั่งนี้ยังไม่ได้เช็ดนะคะ เปรียบเทียบชัดเจนนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสแตนเลสอลูมิเนียมเหล็กนะคะถ้าเป็นเหล็กถ้าสนิมกัดนั่นเองนะคะ สนิมกินแล้วนะคะ อันนี้ก็ตอบโจทย์เลยเหมือนกันนะคะ ถ้ายังไงต่ายฝากไว้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นรีวิวนะคะ ขัดอลูมิเนียมนั่นเองนะคะใหม่กริ๊ก นี่ ขอบคุณมากเลยนะคะ ฝากติดตามเพจด้วยนะคะ TT Shop 29 ค่ะ